มีอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดสิ่งที่จะฟื้นฟูให้ดีที่สุดก็คือการมาทำ พี อาร์ พี ครับตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับที่หมอแนะนำอันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับ สวัสดีครับผมซีเกมนะครับอายุ ยี่สิบแปด ปีครับทำงานนะครับเป็น personal trainer มีอาการบาดเจ็บนะเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดนะครับวันนี้ก็ได้มาปรึกษาหมอบิ๊กนะครับที่คลินิกไลฟ์สไตล์ของผมนะครับก็เป็น personal trainer แล้วก็เป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วยครับก่อนที่จะเกิดอาการบาดเจ็บนะครับมีการเล่นแล้วก็ปะทะกับคู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามครับผมเกิดอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าของผมนะฉีกขาดไปหนึ่งอันก็ไปปรึกษาหมอตอนแรกก็บอกว่าเกิดอาการแบบนี้แล้วถ้าจะกลับมาเล่นอีกก็คุณจะกลับมาเล่นไม่ได้เราก็ได้มาปรึกษาหมอบิ๊กมาเจอหมอบิ๊กที่ Mousai Wellness Center นะครับตรงนี้หมอเขาก็ได้ให้คำแนะนำว่าเราไปผ่าตัดเสร็จแล้วกลับมานะครับอยากดูแลแล้วก็กลับมาเล่นได้อีกสิ่งที่จะฟื้นฟูให้ดีที่สุดก็คือการมาทำ พี อาร์ พี นะครับคือการเหมือนกับฉีดเอา เกล็ดเลือดนะครับของเรานะไปไปปั่นนะครับแล้วก็มาฉีดเข้าเข่ากลับมานะครับอย่างน้อยประมาณสามครั้งนะครับครั้งแรกนะครับเข่าที่มาฉีดยังรู้สึกบวมอยู่สิ่งที่กังวลก็คือจะกลับมาเหมือนเดิมไหมปกติไหมหรือว่าเข่าเราจะบวมมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้ ไม่เป็นกังวลเลยครับพอฉีดเสร็จปุ๊บใช้ชีวิตได้ตามปกติหมอให้ไปดูแลแล้วก็ รักษาตัวเองอย่างน้อยสองอาทิตย์แล้วกลับมาดู ฉีดใหม่เข็มที่สองนะครับรอบนี้ก็เข็มที่สามแล้วนะครับยุบลงไปเยอะแล้วแล้วก็เคลื่อนไหวหมอบอกว่าเข่ารอบนี้รู้สึกว่ามันแน่นขึ้นนะครับการเคลื่อนไหวดูดีขึ้นเจ็บน้อยลงนะครับแล้วก็จะหายแล้วแหละ อันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับนอกจากนี้นะครับคุณหมอยังแนะนำในส่วนของการทานวิตามินเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้การบาดเจ็บนะฮะทุเลาลงแล้วก็เจ็บน้อยลงนะครับตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับที่หมอแนะนำนะแล้วก็อยากให้เชิญชวนนะครับสำหรับใครที่อยากมารักษาหัวเข่าเหมือนผมอยากกลับมาเล่นกลับมาออกกำลังกายได้ตามปกติเหมือนเดิม มาปรึกษาหมอบิ๊กได้นะครับเชิญที่ Mousai Wellness Center ครับขอบคุณครับแล้วพบกันนะครับ
Mousai Wellness Center.